คุณผู้ชมคะเข้าสู่ช่วงหน้าฝนแบบนี้เชื่อเลยว่าอีกหนึ่งอาวุธคู่กายที่หลายๆคนต้องมีก็คือในส่วนของเสื้อกันฝนอันนี้เนี่ยแทบจะทุกคนต้องมีอยู่แล้ว
อืม
แต่เชื่อว่ามันไม่ใช่ทุกคนหรอกที่พกติดกระเป๋าไว้ มันต้องมีคนที่ลืมบ้าง หรือต้องมีบางคนที่รู้สึกว่าโอ๊ยมันแบบยุ่งยากในการพกก็เลือกที่จะไม่พกดีกว่านะคะ แต่วันนี้ค่ะ NIA เราไปเจออีกหนึ่งนวัตกรรมที่น่าสนใจค่ะคุณผู้ชม เป็นนวัตกรรมเสื้อกันฝนสำหรับนักปั่นที่เขามีสโลแกนเลยนะคะ บอกว่ายังไงก็ไม่เปียกนี่บางคนซื้อเสื้อกันฝนมาต้องบอกว่าบางทีมันบางมาก หรือบางทีก็ไม่ได้ช่วยกันฝนเท่าไหร่ แต่นวัตกรรมนี้นะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นนวัตกรรมที่สามารถช่วยกันฝนได้แบบ 100% ค่ะ ซึ่งนวัตกรรมนี้นะคะเป็นนวัตกรรมจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ จากแบรนด์ VanMoof ค่ะ แบรนด์ Moof เนี่ยจริงๆแล้วนะคะเป็นแบรนด์ที่เขาผลิตจักรยานนะคะเป็นรถจักรยานนี่แหละที่ปั่นกันธรรมดา ซึ่งเนเธอร์แลนด์เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะชอบปั่นจักรยานกัน แต่อีกหนึ่งปัญหาก็คือปั่นจักรยานไปแล้วฝนตกทำยังไงดี เขาก็เลยคิดค้นเป็นเสื้อกันฝนตัวนี้ขึ้นมานะคะ โดยทีมนักออกแบบเนี่ยเขาก็มีไอเดียว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้หนึ่งเลยก็คือพกพาง่าย ในเมืองที่ฝนตกบ่อยเนี่ยคนพกกันไป เขาก็เลยทำออกแบบเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ จะเป็นคล้ายๆกระเป๋ากลมๆเล็กๆเนี่ยแหละค่ะ สามารถพกติดกระเป๋าหรือว่าเหน็บไว้ตรงที่รถจักรยานยนต์ก็ได้ บางคันเนี่ยจะมีเป็นกล่องนะคะ ใส่ก็คือสามารถพกได้เลย และที่สำคัญตัวนี้นะคะ มีชื่อว่าบอนโชเนี่ยเป็นวัสดุที่น้ำหนักเบาค่ะ วัสดุของเขาเนี่ยนะคะ มีความเหนียวทนทาน และที่สำคัญก็คือกันน้ำได้ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆเลยค่ะคุณผู้ชม จากที่เห็นในถุงเนี่ยนะคะ พอกางออกมาปุ๊บเนี่ย pop-up ก็กางออกมาเป็นทันที เป็นโครงที่เรียกได้ว่ามีหมวกสวมค่ะอาจารย์แล้วก็จะมีเหมือนเป็นสไลด์ลงมาคุมจักรยานทั้งหมดเลย
ครับ <clears throat>
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าออกแบบมาเพื่อที่จะกันฝนแบบรอบทิศทาง คนไม่เปียกไม่พอจักรยานก็คือแทบไม่เปียกเช่นเดียวกันนะคะ
อืม
แล้วที่สำคัญคือเขามีการออกแบบเป็นจุดป้องกันฝนสาดจากด้านหน้าค่ะ เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยสามารถครอบคลุมทั้งแขนนะคะ มือของคนที่ขับรวมถึงแฮนด์รถจักรยานไม่ให้เปียกด้วย แล้วที่สำคัญก็คือวัสดุที่เขาใช้เนี่ยนะคะ หนึ่งเลยถ่ายเทอากาศได้ดี อย่างที่เห็นนะคะจะมีการครอบคลุมก็จริงแต่ด้านล่างเนี่ยโปร่ง เพราะฉะนั้นลมก็ยังสามารถเข้าได้นะคะ ถ่ายเทอากาศได้ไม่ร้อนไม่อึดอัด แล้ววัสดุก็มีคุณสมบัติกันน้ำได้ 100% เลยทีเดียว นี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่มากกว่าเสื้อกันฝนที่เรามีกัน แล้วราคาเนี่ยก็เขาบอกว่าเป็นราคาที่จับต้องได้ในเมืองเขาก็คือประมาณ 2,000 กว่าบาทนะคะ เอาอย่างนี้ละกันถามอาจารย์เลยว่าถ้านวัตกรรมนี้เข้าเมืองไทยอาจารย์ว่าคนจะว้าวไหมคะ
ครับ ก็น่าจะมีคนสนใจกลุ่มหนึ่งครับแต่ว่าโดยพฤติกรรมเราไม่ได้ขี่จักรยานกันเยอะขนาดนั้นของเราก็เราจะเห็นเนาะเวลาเขาจะไปปั่นจักรยานก็ต้องชุดจริงจัง
อืม ค่ะ ค่ะ
วันนี้จะไปปั่นแล้ว
เป็นนักปั่นโดยเฉพาะ
จะเปียกก็เปียกก็มาสิครับอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ค่อยกังวลหน่อยแต่ว่าเมืองเขาก็ใช้จักรยานในการช่วยเดินทางเพราะว่าไอ้ตัวโครงสร้างคมนาคมเขา
อืม <chuckles> ค่ะ อืม
อาจจะสะดวกกว่าเรา
ค่ะ
แล้วก็เวลาที่จะต้องใช้รถภายในเมืองเนี่ยครับมันก็จะมีการเสียค่าธรรมเนียมเวลาเข้าเมืองเพราะฉะนั้นการใช้จักรยานก็จะเป็นทางเลือกหลักก็น่าจะสะดวกสบายแต่ผมว่าอันนึงที่น่าสนใจก็คือด้วยความที่มันพับเก็บง่าย
อืม ค่ะ
อย่างเมื่อก่อนผมขี่มอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับทุกอย่างนี่จะต้องซ่อนไว้ในเบาะแต่ถ้าเกิดแบบนี้มาแล้วมันคลี่ออกมามันช่วยได้มันก็ดีนะมันก็เร็วรวดเร็วว่องไวดีก็สะดวกดี
ค่ะ อืม
มันเอามาปรับประยุกต์ใช้กับมอเตอร์ไซค์ได้ไหม
ครับ อาจจะ
ตอนนี้น่าจะยังค่ะเพราะในจากรูปแบบอะเหมือนจะเหมาะกับจักรยานมากกว่าใช่
อืม เพราะว่าบ้านเรานี่ขี่มอเตอร์ไซค์เยอะ
เพราะว่าความ
ใช่
ใช่ครับแต่สังเกตถ้าของเขามันจะออกมาบานๆหน่อยใช่ไหมครับเวลาปั่นมันก็ยังได้แต่พอเป็นมอเตอร์ไซค์ถ้ามันบานมากลมมันจะตีขึ้น
<chuckles> ค่ะ อืม อืม
ก็อาจจะใส่ได้แต่มันก็ลอย
ปลิว
ลอย
ขึ้นไป
ไปด้วย <chuckles> อาจจะปลิวไปเลย
<laughs> พองเลย
อันนี้ถามทางด้านของคุณก้ามปูบ้าง ในส่วนของเรื่องที่เราพูดกันไปทั้งเรื่องของอะไรนะพลาสติกหรืออะไรก็ตามที่เป็นปัญหาทำให้โลกเรารวนหรือว่าเป็นปัญหาโลกร้อนเนี่ย
ค่ะ อืมอืม
อันนี้เนี่ยเป็นวัสดุที่สามารถใช้ซ้ำใช้ได้นานๆ แล้วก็ไม่เป็นพลาสติกทิ้งๆขว้างๆอันนี้มองว่าดีกับโลกเราอย่างไรบ้างคะ
อืม ดีดีมันใช้ได้นานแล้วก็มันน่าจะหนูไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบวัสดุอะไรที่มันไม่พอผ่านการซักแล้วมันไม่กลายมาเป็นแบบพวกไมโครพลาสติกที่ตอนนี้มันก็
อืม
อืมใช่
ยังเจอปัญหาอยู่
ครับ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ถือว่าดีเลยแล้วมันก็ใช้ซ้ำมันก็ประหยัดอะเนาะ
อืม ถูกต้อง
ถูกต้องอันนี้
คือเขาเคลมว่าเป็นวัสดุที่ทนทานใช้ได้หลายปีเลยอืม
เออ ใช่ใช้ได้หลายปีแล้วก็พวกนี้น่าจะถ้าพอมันถึงอายุการใช้งานเขาน่าจะอย่างประเทศเขาอะมันแบบ
ค่ะ
พัฒนาแล้วอะมันน่าจะมีวิธีการเก็บหรือว่าทำลายอย่างถูกกระบวนการที่ไม่เป็นปัญหาต่อโลก
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วถ้าพูดเรื่องของนวัตกรรมเกี่ยวกับการป้องกันฝนเนี่ยค่ะอาจารย์นอกเหนือจากอันนี้อาจารย์ว่ามันน่าจะมีไอเดียอะไรที่แบบสามารถทำได้มากกว่านี้ไหมคะ
โอ้จริงๆถ้าเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นมีเยอะมากครับที่เขาพยายามออกแบบมาแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทรนด์ใส่เป็นโค้ทกึ่งเป็นพลาสติกถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องของการที่ตัวมันเองช่วยกันฝนแต่ตัวมันเองก็อาจจะไปส่งสภาวะให้เกิดเรื่องของปัญหาโลกร้อนตามมาทีหลังเนาะ
ค่ะ อืม อา อืม อืม
แต่ว่ามีเยอะแยะเลยครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเสื้อกางเกงเสื้อคลุมอินโนเวชันพวกนี้มีมาค่อนข้างที่จะเยอะหลายรูปแบบ อย่าลืมติดตามชมรายการ NIA Live Update ทุกวันที่ 15 ของเดือนเวลา 1 ทุ่มนะครับ
ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NIA Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารดีๆเกี่ยวกับนวัตกรรมค่ะ กดเลย